ดามัสกัสคือเหล็กอะไรครับขอความรู้หน่อย ดามัสกัสคือเหล็กลายครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู อ่ะอยู่ตรงนี้เลย แน่ ดามัสกัสคือเหล็กลายดามัสกัสเป็นชื่อเมืองหนึ่งอยู่ในประเทศอะไรไม่รู้ แถวแถวอาหรับอ่ะเขาผลิตไอ้มีดพวกเนี้ย เขาผลิตเอาไว้ให้มันงามตา เนี่ยนี่คือมีดเหล็กลายหรือที่เขาเรียกว่ามีดเหล็กดามัสกัสคือเหล็กที่เขาเอาเอาเศษเหล็กมาตีทบชั้นทบชั้นทบชั้นกันแล้วก็เอาไปเอาไปทำมีดตีเป็นมีดขึ้นมาจากก้อนเหล็กหลายๆประเภทกันวัตถุประสงค์หลักของเหล็กดามากัสก็คือ วัตถุประสงค์หลัก วัตถุประสงค์หลักจริงๆเลยของมันเลยนะ คือ เอาเอาตามเอาเอาเอาในตำราก่อนเอาในตำราก่อนเดี๋ยวค่อยมาฟังผมในตำราคือเหล็กแต่ละเบอร์นั้นมีคุณสมบัติที่ไม่เท่ากันถ้างั้นเราต้องการคุณสมบัติของมวลเหล็กทั้งสามอย่างนั้นเราจะทำได้อย่างไรล่ะท่าน ท่านก็บอกว่าถ้าเอาอย่างนี้สิเราก็เอามวลเหล็กทั้งสามอันนะมาย่อยๆๆให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอามันไปหลอมกันใหม่สิท่านท่านก็จะได้คุณสมบัติของเหล็กสามชนิดเลย เอาเหล็กไปตีใหม่รีดขึ้นมาใหม่กลายเป็นเหล็กอย่างนี้ ผลลัพธ์ที่ได้จากการรีดเหล็กที่มีรูปร่างต่างกันเราจะเกิดริ้วรอยบนผิวชิ้นงาน ทำให้เกิดความสวยงามและคุณสมบัติที่คมแข็งแกร่งแจ่มว้าวของโลหะ สุดยอดไหมแล้วเขากล่าวได้ว่าตำราการตีมีดดามากัสได้สูญหายไปตั้งแต่ปีก่อนอะไรไม่รู้อะยุคก่อนนั่นนะเขาบอกไอ้มันจะมีมีดดามากัสที่มันดีที่สุดในโลกแต่สูตรของมันหายไปแล้วแต่ณปัจจุบันนะก็เป็นดามากัสเหมือนกันแต่ว่าไม่ดีเท่าตอนนั้น กูไม่เชื่อ <laughs> กูไม่เชื่อมันจะดีได้แค่ไหนวะมันก็ได้แค่นี้แหละ นึกภาพออกไหมเหล็กคือเหล็กอะไอ้เหี้ยเผาเดี๋ยวแม่งก็หลอมมันก็เหล็กเหมือนกันตอนนั้นมึงจะถลุงอะไรได้ ถามหน่อยที่ทิศมึงจะถลุงอะไรได้มันก็คล้ายๆแบบนี้ป่ะวะ ใช่ป่ะไม่ใช่เหล็กมึงจะทนไฟไอ้เหี้ยจะทนเหมือนไอ้ไทเทเนียมหรือเปล่าล่ะไม่ใช่ เหมือนงั้นแม่งเอาเหล็กไปทำไอ้ ไอ้อีลอนมัสเอาเหล็กไปทำไอ้ไอ้ ไอ้ท่อหอไอพ่นชาเลนเจอร์แล้ว พอกันแหละตำราก็เขียนตำราอ่านให้มันรู้สึก ฮิวใจ อ่ะแต่โอเคเอาคุณสมบัติของเหล็กมาปนกันน่ะเพื่อให้เกิดอ่ามันมันฟังดูมีเหตุผลแล้วเอาเหล็กมาตีทบชั้นน่ะมันก่อให้เกิดเป็นลายได้ อ่ะอันนั้นจริง แต่มันมีความจริงอีกแบบของผมด้วยนะ อ่ะใครมีคำถามก็ทักทายก็มาได้นะ แต่ก่อนอ่ะคนแม่งว่างแหละคิงพอแม่งทำสงครามเสร็จแล้วแม่งไม่รู้ทำอะไรแม่งก็ผสมพันธุ์กันผสมพันธุ์กันเสร็จเบื่อแล้วทำอะไรดีออกไปตีเหล็กดีกว่าตีไปตีมาเอ๊ะทำอะไรดีว่าคือตีเหล็กมันง่ายไงตีเหล็กขึ้นมาแล้วก็ไปลับคมมันก็ง่ายเอ๊ะมีเศษเหล็กเหลือๆเอาเหล็กมากองรวมแม่งแล้วกันรวมแล้วไงว่างไงแต่ก่อนทำมีดเล่มหนึ่งใช้เวลาสามวันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนั่นว่างไม่รู้ทำอะไรเอาก็เบื่อแล้ว เอาเมียก็แล้วเบื่อแล้วเอาผัวก็แล้วเบื่อแล้ว <laughs> ทำมีดแล้วกันมันก็เจอเศษเหล็กมันก็เอาวะเอาเหล็กมากองกองกองทุบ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 ไปทุบมาทำไมวะอ้าวเฮียมีลายเฉยเลยเออเฮ้ยเอาไปถวายท่านพระราชาดีกว่าเอาท่านพระราชาบอกเอ้ยดีความคิดดีนี่หว่าเอองั้นทำมาเพิ่มให้ข้าอีกข้าจะเอาไปให้พวกนายพงนายพันกันนายพลกันอย่างนี้อ่าแม่งก็ได้งานนี้แค่นั้นสบายเลยใช่ป่ะแม่งก็เกิดจากความรู้ว่าเออเอาเหล็กแบบนี้นะเอาเหล็กกลมมาต่อต่อต่อกันนะกลายเป็นรอยกลมๆเอาเหล็กเหลี่ยมมาใส่กันนะกลายเป็นรอยเหลี่ยมๆเฮ้ยเอาเหล็กมาวางแนวนี้นะก็กลายเป็นอีกแนวหนึ่งอ่าเขาก็กำหนดลายได้ สุดท้ายแม่งไปลงที่ลายเฉยแล้วสังเกตนะการที่เราซื้อไอ้มีดดามากัสอ่ะเราซื้อเพราะลายเราไม่ได้สนใจหรอกเพราะคุณสมบัติมันลายถามจริงๆใครมันจะไปฟันกันกูเห็นแต่ในหนัง ไอ้ตัวไอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาหมวกก่อนผมจะเป็นอัศวินก่อน นี่มา วันนี้วันนี้เล่นเล่นได้เมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วเมียไม่อยู่ไง ถ้าเมียอยู่แล้วกูโดนด่าไปแล้วก็เห็นอัศวินไหม เออไอไออัศวินไอตัวหลังๆอ่ะไอตัวเงินเงินน่ะ ไอไอตัวที่ว่ามันไม่ใช่ชุดทองอ่ะที่มันที่มันอยู่ข้างหน้าที่มันลุยๆอ่ะแม่งไม่เคยมีดาบแบบนี้เลยแม่งเป็นดาบโก๊ะโก๊ะโง่โง่อ่ะดาบถูกๆอ่ะแต่ไอพวกอย่างเงี้ยไอซีโตที่มันมีมีพวกมีผ้าคลุมมีอะไรของมันด้วยอ่ะที่มันอยู่ข้างหลังมันอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาผ้าคลุมก่อน อ่าผ้าคลุมมาแล้ว อ่านี่อ่าอันนี้ถ้าถ้าสีนี้ก็น่าจะแถวแถวพวก อิสราเอลแล้วกันสีฟ้าๆหน่อยอ่ะอ่าถ้าพวกถ้าพวกที่มันมีผ้าคลุมอย่างเงี้ยเออมีดมันจะมีลายหน่อยมีแต้มมีทองเหลืองนิดนึงไอ้พวกเนี้ยเออแบบมันซีโตไงมันเป็นพวกในพลสั่งลุยเวลามันสั่งลุยมันทำแค่นี้นะลุยไอ้พวกข้างหน้าก็เฮ้กันไป เนี่ยไอ้พวกที่ใส่หัวอย่างเงี้ยแม่งก็เฮ้ไป เออ แต่ไอ้ตัวสั่งการเนี่ย ดาบแม่งสวยเลยชุดแม่งเงาวิ่งเลยตูดกล้ามตูดเงาแวบผ้านี่ผิว แม่งไม่เคยไปลบ มันใช้อย่างเนี้ย แล้วกูจะเชื่อได้ยังไงว่าใช้ดีจริงใช้ดีจริงต้องให้ทหารราบลงไปใช้สิใช่เปล่า เถียง เถียง กูไม่เชื่อ ตำราแม่งมั่ว ถ่ายไปถ่ายมามีคนดูอยู่ห้าคน <laughs> นะครับอ่านี่คือเหล็กดามากัสที่ผมเล่าให้ฟังมันมาจากแบบนี้แต่โอเคโดยหลักการแล้วของมันก็คือเอาเหล็กที่เป็นลักษณะเป็นทางกายภาพ มารวมร่างกัน มันคือจุดจุดเริ่มต้นของอะไรล่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยี ซี พี เอ็ม ไงครับ ที่เขาเอาผงเหล็กมาอัดกัน อ่า ถ้าถ้าเอามัน ถ้าเอาถ้าเอาเทคโนโลยีให้มันล้อกันก็ได้นะ ดามากัสเนี้ยเกิดจากเอาไอเศษเหล็กซี่ๆเล็ก ๆ อย่างเงี้ย มาตีทบและรวมกัน แต่เทคโนโลยีของ ซี พี เอ็ม คือเอา powder เอาเอาแป้ง เอาเหล็ก powder มาอัดให้มันเป็นใบมีด เพื่อจูนสูตรได้เลยไงอ่า ผมก็จะที่มามันก็คล้ายๆกันแหละ ผมเลยไม่เชื่อว่าในตำราว่ามันมีดาบที่มันดีที่สุดในโลก แล้วมันสูญหายไป ผมไม่เชื่อหรอก เพราะสมัยนั้นมันก็คงทำได้ ประมาณนี้แหละ ด้วยเทคโนโลยีการคุมไฟความรู้ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้ามันเป็นเทคโนโลยีต่างดาวคุณก็พิสูจน์ไม่ได้อีกอะ